เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิ เอาคอมัน
หามันเกี่ยวหามันเกี่ยวคู่
เอาเอาเอา เอากระสอบมา
มันสิบันมือเลยนะครับน่ะ
ระวังระวัง ทำยังไงนั่นนั้นเราไม่รับรู้ว่ามันจะเอาใส่อะไรยังไงล่ะทีนี้
ผมว่าลากไปอย่างนี้เลยมั้งครับ
ลากไปก่อน
ล่ามไปจากไหนมันหลุดแล้วเสือกหลุด
อุ้ยอย่าบัง
เอา เอาเสือกนั้นมาหน่อย เสือกหลุดแล้ว
ปากมันนะ
ปอด
ไม่งู โอ้ยตาย
โอ้
ผมอยากหามัน
โห
วางหันปากไม่เหมือนพี่ย่าน
ว่ามัน
ไอ้กู กู เขาใช่ผมจับมือทีเดียวเลย
เฮ้ยทำยังไงล่ะทีนี้
จับไปสิก่อน
เอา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 เชือกมันออกจากคอมัน
โอ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกครับ
มันห่องเลยครับน่ะ
ฮะ
อย่าเพิ่งออกเอาไปปานบ่
วิหางมันข้างหลังน่ะ หางมันหนี
เอามาจากข้างเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย
กวน
โอ้เอาเอาเอาโอ้ย
โอ้ยลากไปเลย
ได้กี่เม็ดนะเอาเอามาตลับเม็ดมาวัดดูสิ
โอ้ยจะมาเอาหาเด็กยังตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เอาเอาเก็บไปไปลูกไปอยู่ป่าปะ โอ้สิลากมันไปใส่เลยเดี๋ยวไป
ปล่อยไปโรงไปปล่อยโรงเรียนเหรอ
จะไปปล่อยที่ไหน
ฮะ
ปล่อยของไปทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อครู
ครับครับ
เอาไปปลา หลังหลังวัดบ่
โอ้ย ไปมันก็มาเหมือนเดิมเลย
แม่วันนี้ปล่อยมันอยู่ คงหมออีกหลายวันน่ะ
ดู ดูเขาโอ้ยเริ่มเลยอะ
บัวขอไฟนะครับจะไปซ่องอันนึง
เอาเอาเชือกออกจากมันได้ปะ
หัว ถ้าจะเอาออกจากมันเมื่อง่ายมันเป็นสีลุงเพื่อนนี่ ว่าขอไฟอันในบ้านหรอนั่นเงา
เดี๋ยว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 ต้องเลยก่อน
เลย
เน้นมาหรอกถืออุ้มอุ้มตัวมันเจอหลวงพี่ที่ไหน เน้นมาต้องถือดอกเสือกนะนี่อุ้มตัวมันนี่
ผมย่าน เดี๋ยวเอา
จับหางมันก็เลยไปลูกไปจับหางมันน่ะ
ผมว่ากล้าจัง
มามา โอ้โอ้พระนี่เว้ย โอ้ มันก็จะมาเหมือนเดิมเหมือนเลยผมว่า ยักขนาดบ่ครับได้จักกิโลบ่
โอ้โหครูลงอยู่บง
ผมรู้จักเบิ้งก็ได้อย่างดอก
ไปลูกหลานไปเมื่อมาหากิน
ครับขอไฟหน่อยนะ
ป่ากินแมว
ขอไฟนี่
มันเป็นแนวมาหากินกันจังสิ
อืม เดี๋ยวเฮ็ดบุญให้ดอกผู้บอกเดี๋ยวเฮ็ดบุญให้ดอกให้ถึงว่า
บ่ถูกต้อง เออ